Recheck ทุกจุดก่อนส่งมอบสำหรับ e250 cdi นะครับก็ลูกค้ามีการทำจองมาแล้วนะครับสำหรับคันนี้ พร้อมส่งมอบในวันนี้นะครับก็อยู่ในจุดที่ recheck ในส่วนต่างๆของนะครับในทุกจุดเลยรวมถึงของเหลวนะครับก็เปลี่ยนให้ใหม่ทั้งคันเลยสำหรับคันนี้นะครับก็ ในส่วนของน้ำมันเครื่อง ก็ใช้เป็นของนะครับ Mercedes Perfect เราใช้น้ำมันเครื่องของศูนย์เบนซ์ประเทศไทยเลยก็คือเป็นน้ำมันเครื่องของ เช่นเดียวกับศูนย์เลยนะครับในจุดต่างๆนะครับมีการ recheck แล้วนะครับในส่วนของระบบช่วงล่างนะครับระบบของเครื่องยนต์ระบบแอร์ระบบไฟฟ้ารวมถึงการทำงานของ control ภายในนะครับหรือในสภาวะของภายในทั้งหมดนะครับในทุกจุดเลย คันนี้นะครับลูกค้านะครับอยู่ต่างจังหวัดก็ทำการส่งมอบผ่านรถสไลด์ก็มั่นใจใน Mercedes Perfect นะครับก็ อยู่ในจุดที่นะครับเรียบร้อยทุกจุดแล้วนะครับในจุดของ การ recheck ของระบบทั้งหมดเลยนะครับรับรถแล้วสามารถใช้งานได้ทันทีและยังมีการรับประกัน 6 เดือนเต็มหลังจากนะครับที่ลูกค้าได้รับรถแล้ว คันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับในจุดที่นะครับมีการ recheck ในก่อนหน้านี้เราก็มีการ recheck ในส่วนของสภาวะของเครื่องยนต์ระบบหัวฉีดนะครับนี่ก็เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วก่อนส่งมอบก็มีการเปลี่ยนถ่ายของเหลวทั้งหมด ก็อยู่ในจุดนี้นะครับเดี๋ยวพาชมอีกหนึ่งคันนะครับในส่วนของ e250 cdi รุ่นเดียวกันนะครับก็เป็นรถเบนซ์ศูนย์ไทย เกียร์7 speed แล้วนะครับ คันนี้มีการ นะครับคันนี้เดิมเป็นลูกค้าของ Mercedes Perfect ก็ หมดอายุของการรับประกันแล้วนะครับเข้ามา recheck ใหม่ในทุกจุดเลย ในส่วนของของเหลวระบบช่วงล่างนะครับแล้วก็รวมถึงการทำสปาด้วยทั้งหมดเลย จากการตรวจเช็คมานะครับในส่วนของคันนี้ระบบของเหลวทั้งหมดนะครับลูกค้าต้องการเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดในส่วนของน้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ น้ำมันเฟืองท้ายกรองเครื่องกรองเกียร์ยางอ่างเกียร์นะครับ recheck ใหม่ทั้งหมดเลยระบบของช่วงล่างก็อยู่ในจุดที่นะครับ ยังอยู่ในสภาพที่ค่อนข้างดีอยู่แต่ลูกค้าต้องการ ความแม่นยำของตัวรถที่ 100% ก็เดี๋ยว recheck ให้ทั้งหมดเลยก็จะเป็นการเปลี่ยนรวมถึง ในระบบของบริเวณห้องเครื่องยนต์ นะครับ คันนี้ก็เป็นเครื่องยนต์ดีเซลเช่นเดียวกัน เดิมก็เป็นลูกค้าของ Mercedes Perfect ที่ซื้อไปใช้งาน 3 คันแล้วนะครับก็เลือกเป็นเครื่องยนต์ดีเซลทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็น W 212 เครื่องยนต์ดีเซล CLS 350 เครื่องยนต์ดีเซล รวมถึง W211 e220 CDI ที่เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ ก็ เชื่อมั่นใน Mercedes Perfect แล้วก็ชื่นชอบในเครื่องยนต์ดีเซลที่มีความประหยัดและมีความ อัตราเร่งนะครับ หรือความแรงที่ค่อนข้างสูง ก็เป็นลูกค้าอีกหนึ่งท่านนะครับ ที่น่ารักก็ดูแลให้ตลอดนะครับ ในส่วนของบริเวณห้องเครื่องยนต์ตอนนี้ก็อยู่บนลิฟต์นะครับ ก็อาจจะดูสูงนิดนึง ในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะครับ เดี๋ยวเราก็มีการตรวจเช็คในระบบของท่อยางต่างๆนะครับ ระบบน้ำระบบหล่อเย็นหม้อน้ำ ท่อยางหม้อน้ำข้างเครื่องกระป๋องพักน้ำ จุดอีกจุดหนึ่งเลยที่ขาดไม่ได้ก็คือระบบของหัวฉีดดีเซลนะครับกรองโซล่าต่างๆนะครับ เดี๋ยวจะมีการทำการเปลี่ยนรวมถึงตรวจเช็คระบบช่วงล่างและของเหลวใหม่ทั้งหมดเลย จุดนี้ก็เป็นจุดที่ Mercedes Perfect ดูแลนะครับในหลายๆคันเลยในลักษณะนี้ที่เป็นลูกค้าเก่าลูกค้าเดิม หลังจากหมดการรับประกันแล้วนะครับ ก็ดูแลต่อให้เช่นเดียวกัน สำหรับลูกค้าท่านใดที่ต้องการนะครับในจุดที่อยากดูแลอยาก service หลังจากหมดการรับประกันแล้ว ก็ปรึกษาได้ที่ Mercedes Perfect ฟรีค่าแรงในทุกจุดนะครับ เราเปลี่ยนค่าแรงจุดนี้นะครับ เราตัดต่อกันทั้งหมดเลยนะครับ ลูกค้าเสียแค่ค่าอะไหล่อย่างเดียว ติดต่อได้ที่ Mercedes Perfect เบอร์โทรศัพท์ 081 459 1121 081 459 1121 Mercedes Perfect We are Family.